ครับผม2สูตรขายดีครับอะมิโนนะครับผมอาหารเสริมที่ไม่ได้มีดีแค่เสริมนะครับ คือพัฒนามาแบบอย่างดีนะครับทำให้ต้นไม้ทำให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับผมนะให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ ผลเยอะขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นรากดีขึ้น ต้นไม้แข็งแรงขึ้นนะครับสูตรซึมง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นอะมิโนนะครับ มีส่วนผสมนะครับ ของรุ่นสาหร่ายก็จะมี ส่วนผสมของสาหร่าย ถ้ารุ่น ฮิวมิกนะครับอะมิโนฮิวมิกก็จะมีผลผสมของฮิวมิกและอื่นๆอีกหลายตัวมากนะครับ กว่าจะเป็นออกมาเป็นตัวนี้นะครับผ่านการคิดค้นมาเยอะมากนะครับผมเป็นรูปแบบผงนะครับนี่แบบผงนะครับ1ซองนะครับ1กล่องเนี่ยครับนะใช้ได้ถังพ่นยา 20 ลิตรเนี่ยนะครับ20 ถังหรือ 400 ลิตรนะครับผมนะนี่เวลาใส่นะครับนิดเดียวนะครับซองมันแกะออกมานะครับ ใส่นิดเดียวเนี่ยเต็มน้ำเต็มถังเลยใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่เป็นผงแบบนี้เลยนะครับแตกตัวง่ายมากนะครับ ไม่เป็นก้อนนะครับผมในนี้การันตี มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมซื้อถังนะครับนะพร้อมตัว อะมิโนเข้าไปนะครับผมเลือกได้นะครับ ลูกค้าจะเอาสาหร่ายหรือเอา อะมิโนฮิวมิกนะโปรโมชั่นเพียง 1,490 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมใช้ได้ 20 ถังนะย้ำนะครับผมนะดีขึ้นแน่นอนการันตีถ้าไม่ดียินดีคืนเงินครับผม